สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไปอยู่กับเกม Blue Archive นะครับผมก็ อันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับการสุ่มกาชากันนะครับ ก็จะมีก็ต่อเมื่อมีเพชรฟ้าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น อันขึ้นไปนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็มีเพชรฟ้าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่านะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่า ไอ ดี นี้นะครับที่ผมเล่นเกมเลยเนี่ย ที่ผมเล่น Blue Archive ไอ ดี เนี่ย ไม่ได้เติมเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผม คือไม่เติมเลยสักบาทอะเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> ถึงมีผมก็ซื้อไม่ได้ เพราะว่า จะเติม True Wallet ไง แต่ว่ามันไม่รองรับอะคือมันซื้อไม่ได้อะตั้งแต่ไปซื้อพรีเมียมตรงไอ้บิลิบิลิแล้ว ว่าจะสมัครพรีเมียมต่อครั้งที่สองเลยแต่ว่า มันซื้อไม่ได้ไม่รู้ติดเพราะอะไรอะ ทีนี้ก็แก้ไขอยู่สุดท้ายก็แก้ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรให้มาสุ่ม ไม่รู้จะสุ่มอะไรอ่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย มีนี้ โคโทริ โนอา อันนี้จูกะ ชูฟละ อันนี้มาลี เอาอะไรดีวะ เออ งั้นเอายูกะแล้วกัน มา มีคือ ที่จะเลือกที่จะสุ่มเนี่ยประมาณแบบสอง ให้ถึง เก็บสะสมไว้ประมาณสองหมื่นพันสองหมื่นกว่าคริสตัลเนี่ยก็เพื่อจะเอาอันนี้ เนี่ย จะเอาโลแรกอะไรพวกนี้แหละ โอเค ไปเริ่มกันเลย มา พอพอดีมีตั๋วฟรีหนึ่งใบครับ ก็ มาลุ้นกันเลย ไป เอา ฮัลโหล โอเค เฮ้ยม่วงว่ะ ส่วนเซนมั่วไปกันนะ อันอันอันที่แปด
じゃーん、ついに登場。ごきげんよう。あ、ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。ミレニアムサイエンススクール。最高のご奉仕をおやミレニアムサイエンススクール。本の中の物語の。
โอเค มา ถึงเวลาแฮกเกอร์ <laughs> โอ้ย
ベリタスの部長兼
ฮิมาริ
特異現象捜査部の部長、
สาย special
ミレニアム最高の天才清楚系病弱美少女ハッカーの明け星ひまりと申します。
เอะเอาอะไรก็เอามาเหอะเออหลุดเลท
よろしくお願いしますね、
โอ้ไม่หมดอีก
先生。
อ้าวยังไม่หมดโอเคหมดแล้วนะ หลุดเลท
試練が怖いとき、無難。別に協力するつもりはないんだけど。うん？食べ物くれるの？どんなの？どんなやつ？
โอเค ต่อไปครับผมคราวนี้เข้าเนื้อแล้ว โอ้ไม่ออกเลย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ข้ามข้ามข้าม
私がすぐに駆けつけますよ。
ชุดที่สองไม่ออกเลย โอ้ไม่ออก ม่วงไม่ออกคำออกไหมเนี่ย เฮ้ยม่วงออก ใบที่ห้า
自警団任務の延長ですね。ご主人様と一緒にたミレニアムサイエンススごきげんよう。あ
โอเคมา มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าใครอ่ะ
わ、
โอ้
若葉ひなたと申します。
ฮินาตะโอ้
よろしくお願いします。
หลุดเลทจ้า <laughs> อีกแล้ว
怪我をされた方はいらっしゃいます？えーっと。
ไปไปไปไอ้ข้ามเลย
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ชุดที่สาม <laughs> ก็ยังหลุดเลท ไปชุดที่สี่ เฮ้ยม่วงว่ะหรือเปล่า ไม่ออก
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
<laughs> ข้ามเลยข้ามข้าม
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
เฮ้ยโอ้โหม่วงปี๊ดเลย สุดท้ายก็ไม่ออก
怒ってないから
ดูไม่เป็นอ่ะ
誤解しないでね、先生。顔が怖い。
ชุดที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้จำไม่ได้แล้วไม่ได้นับเลย ไปชุดต่อไปครับ โอ้ไม่ออก เฮ้ย อย่าแกล้งอย่างนี้ดิ
あの、
ไม่เอานะ
私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
เปิดต่อไป
いつでもおっしゃってください。
โอ้ นี่จะแกล้งกันขนาดนี้เลยเหรอ
小さいからってなめないで。
ข้ามเลยข้าม
将来性はものすっごいんだから。
เฮ้ยม่วงม่วงม่วง ใบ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 ที่แปด
小さいからってなめないで。
ข้ามข้ามข้าม
説明や解説が必要。
ดูที่จะได้ใคร
あの、あ、あの、あ。
ご主人様と一緒に楽しい一自警団任務の延長ですね。
正義実現委員会。
มาแล้วใบม่วง ได้ใครวะ
結城委員長の
หินะ
私の名前は知ってると思うけど、
เออก็ได้วะ
よろしく。
เราก็เอาเออชุดนี้ได้หินะ มีแล้วแต่ก็คงเอาไปเพิ่มดาวอยู่ดีอะโอเคชุดต่อไปครับไม่ออกเลย
あの、私が来ても
ข้ามเลย
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、い、いつでもおっしゃってください。
เออขอปรับเสียงนิดนึงโอเค เก้าสิบโลไม่ออกเลยเหลือหมื่นหนึ่งไม่มีดวงเลยบอกไม่มีดวงจบเลยก็ไปต่อไปโถโลน่าที่จะให้เกลืออย่างเดียวเลยใช่ไหมม่วงไม่ออก
説明や解説が必要なら私に任せてください。
จะหมดแล้วนะเอากดจะกดข้ามเฉยเออได้ม่วงว่ะโหใบสุดท้ายเลย
ミレニアムサイエンススクール。
あの、
バルキューレ警察学校は霧ので、怪我を。
された方はいらっしゃいます。自警団任務の延長ですね。ご主人様と一緒に。お会いできて嬉しいです。
ใครเข้ามาขายอะไรวะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？ご主人様と一緒に。
โอเค ใบม่วงครับ ได้แหละ ได้ใครอ่ะ
あ、先生
โอ้คนนี้
だ。ヤッホー、キララだよ。
ชิระละ
私のことを待ってたの？ <laughs> 嬉しいな。
ได้คิระละจากชมรมกลับบ้าน ได้ม่วงแต่หลุดเลท ไม่มีดวงเลย โอ้ โอ้ไม่ออก ไม่ม่วงเลยสักนิด ไม่ม่วงเลย เกลือล้วนๆ
本の中の物語のように
ข้ามเลยข้าม
物語が始まります。
จะพอไหมเนี่ย จะให้ถึงสองร้อยแต้มอ่ะ จะให้ถึงสองร้อยแต้ม ก็จะเอาการันตี แบ่งม่วงไม่ออก ใจร้ายเกิน
白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
โอ้ กดข้ามข้ามข้าม โอ้โห ไม่ออกสักนิด ไม่ม่วงเลยสักนิด
試練が怖いと。お会いできて嬉しいです。
เอา ข้ามข้ามข้าม
先生はどんなアイスが好きですか？
โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมไม่ออกเลยสักนิด
試練が怖いと。
ม่วงออกนิดเดียว
そうな時、
โอ้ย
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
นี่จะกากจะเกลือแหลกเลยเหรอ เออ ออกสักทีม่วง โอ้ไปที่เก้าเลย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？ゲヘナ学園給食自警団任務の延長ですね。ミレニアムサイエンス本の中の物語の試練が怖いとき。
ข้ามข้ามยาว
本の中の物語の試練が怖いとき。
อ๋อมาละ ได้ใคร โอ้โห <laughs> ไม่ใช่เลย
修行部のマスコット、バラッタ登場。
คาเอเดะ
お待たせ、先生。
โอ้
今日は何しよっか。
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
เออเอาก็เอาวะ ก็ว่าจะเอาเออล็อบบี้ความทรงจำอะไรเงี้ย ไปชุดต่อไปครับสดจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ว่าไม่ถึงสองร้อยแต้มอ่ะ จะเอาการันตีไง <laughs> ไม่ออกเลยสักนิดข้ามข้ามข้าม
怪我をされた方はいらっしゃいます。試練が怖い。
ข้าม กดสคิปโอเค
不難になりそうな時、
ร้อยเจ็ดสิบแต้ม
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
น่าจะไม่ถึง อ้าวกดข้ามอีก เฮ้ยม่วง ใบที่ห้า
ごきげんよう。黒見セリカよ。
ได้ใครอ่ะ โอ้ ใครเนี่ย
待たせたわね、先生。
ซาสึกิ
パンデモニウムソサエティの情報部長、今日のよ。レッドウィンター連邦学園、知識。本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
เอา ลืมกดข้าม สุด โอ้ไม่พอ <laughs> หมดแล้ว โอ้ไม่ออกเลยจบเลยหนึ่งสองหมื่นกว่า ไม่ออกเลยสักนิดมีแต้มแค่ร้อยแปดสิบ ไปไม่ถึงครับ โอ้เสียดาย แล้วนี่มันแลกได้ไหม รีบร้อนเปิดเองโอ้ โอเคก็มีประมาณนี้เท่านั้นแหละนะ
す、すごい。もう解決。
<laughs> ไม่ออกเลยสักนิด หลุดเลทกันล้วนๆ ก็มีประมาณนี้แหละโอเคขอบคุณครับที่รับชมครับเดี๋ยว ก็คลิปนี้อาจจะลงมาเมื่อวานสำหรับตอนสุดท้ายที่อัดคลิปไปนะในในเรื่องหลักโอเค ก็มีประมาณนี้ครับผมก็หมดตัวเลย <laughs> ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยสักอย่าง เออ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปหาเพชรฟ้ามาใหม่แล้วกัน ขอบคุณครับที่รับชมครับก็คลิปนี้จะมีทุก ก็ก็มีแน่นอนอ่ะแต่ว่า จะมีแค่ประมาณแบบไปสุ่มเพื่อเอา ชุดเอานักเรียนแต่ละคนอื่นๆตัวละครพวกเนี้ยเพื่อมาเป็นของตัวเอง แต่ว่าต้องมีคริสตัลคริสตัล <laughs> คือเลยคือกิลันต้องมีเพชรฟ้าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปครับผมโอเคขอบคุณครับที่รับชมครับเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ครับในตอนหน้า ครั้งหน้าครับผมโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย